พ่อลูกปั่นโป
โอ้ยปั่นให้แหลกไปเลยป้า
อาจารย์ ปั่นโปร้านที่ 2 ครับร้านนี้ชื่อว่าสุขที่หม้อไฟนะครับตั้งอยู่พุทธมณฑลสาย 1 ปากซอยฝั่งถนนเพชรเกษมครับโปรโมชั่นสำหรับแฟนรายการไปที่ร้านเขาบอกว่ามาจากรายการเรานะรับส่วนลดค่าอาหารทันที 10% ตั้งแต่วันนี้ถึง 15 พฤศจิกายน 2566 ครับผม
สุขที่หม้อไฟครับร้านหม่าล่าสายพานครับที่รสชาติความเด็ดเต็ม 10 ราคาเริ่มต้นที่ 5 บาท เริ่มต้นความสุขกันที่น้ำซุปครับมีให้เลือกถึง 8 ซุปกับราคาสุดโดนใจครับ 1 ซุป 49 บาท 2 ซุป 59 บาทเท่านั้นเอง ซุปที่มาแล้วห้ามพลาดเลยนะฮะนั่นก็คือซุปหม่าล่าเผ็ดมากมันน้อยไลท์ซุปน้ำดำญี่ปุ่นครับที่ได้รสกลมกล่อมจากปลาโอแบบฟินๆนั่นเองซุปข้าวตุ๋นกระดูกหมูครับเคี่ยวกว่า 6 ชั่วโมงครับต่อกันที่น้ำจิ้มสูตรเด็ดกับน้ำจิ้มงาถั่วความกลมกล่อมแบบตัวแม่และสามารถปรุงเองได้ตามสูตรที่ทางร้านเนี่ยมีให้อีกด้วยนะฮะอย่างสูตรมณฑลหนึ่งครับโดยเฉพาะพริกน้ำมันครับที่ทางร้านเนี่ยทำเองและที่เด็ดครับอยู่ที่เมนูที่ไหลมาบนสายพานนั่นเองสดเยอะหลากหลายราคาเหมาะสมครับเริ่มต้นที่สีม่วงครับ5 บาทสีเขียว 10 บาทหนีบฟ้า 15 บาทสีเหลือง 20 บาทถาดขาว 30 บาทถาดแดง 40 บาทถาดดำ 50 บาทครับเมนูที่มาแล้วห้ามพลาดเลยนั่นก็คือเลือดไก่เต้าหู้หมูนั่นเองหมูหมักงาเสียบไม้เบคอนกุนเชียงปลาหมึกสดปวยเล้งโอซุน watercress ฟองเต้าหู้ปิงปองฟองเต้าหู้ม้วนทอดปลาท่องโกเมนูนี้กินกับซุปข้าวตุ๋นกระดูกหมูแล้วลงตัวสุดๆเลยแหละครับเส้นมันม่วงฟองเต้าหู้สาหร่ายม้วนทอดไส้อ่อนหมูกุ้งสด สันคอหมูแท้สไลด์ไส้เป็ดหมูห่อชีสเนื้อเสือออสกรีนแฮมครับปิดท้ายด้วยเนื้อน่องลายตุ๋นครับยังมีน้ำลำไยเกล็ดหิมะหวานละมุนเนื้อแน่นๆอีกหนึ่งเมนูเด็ดที่ไม่ควรพลาดเลยครับ
ไปอุดหนุนกันครับร้านสุขที่หม้อไฟนะครับเป็นร้านชาบูหมาล่านะครับตั้งอยู่พุทธมณฑลสาย 1 ปากซอยฝั่งถนนเพชรเกษมบอกว่ามาจากรายการกินเที่ยว Around the World ครับรับส่วนลดค่าอาหารทันที 10% ตั้งแต่วันนี้ถึง 15 พฤศจิกายน 2566 ครับผม
ติดตามได้ทางช่องทางนี้เลย